สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับตัวคลิปนี้มีตัวรถกระบะ 4 ประตูออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อ รถนอกกระแสครับ แต่ตอบโจทย์สมรรถนะการใช้งานของผู้เป็นเจ้าของได้อย่างดีเยี่ยม เรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับ สำหรับตัวคลิปนี้อันพาเป็นเจ้า Mazda 3.2R รถปี 2014 4 ประตูตัวสูง เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสำหรับตัวรถน่าใช้คันนี้กันอีกนิดนึงครับ รถเป็นตัวปี 2014 สีน้ำตาล เดิมโรงงาน อันรับประกันได้เลยครับ Mazda มือสองคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอน รับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพครับพี่ๆทุกท่าน ถ้าเกิดซื้อหรือรับรถไปแล้วพบเจอ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน อันจะแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับสำหรับตัว BT 50 Pro คันนี้ ถือว่าเป็นตัวรุ่นที่ 2 ครับ ที่ Mazda มีการเปิดตัวในประเทศไทยเป็นตัวประเทศที่ 2 เพราะนั้นเนี่ยสำหรับตัวไฮไลท์หลักๆเลยนั่นคือในเรื่องตัวเครื่องยนต์ body ที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้โดดเด่นกับสายตาสำหรับคนที่เป็นเจ้าของและก็ผู้อื่นที่ได้มองตามท้องถนนต่างๆ อันนี้ถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่เฟี้ยวมาก อันขอแนะนำเลยนะครับ สำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะฮะ แล้วก็โลโก้ Mazda จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ไฟหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวหลอดไส้ฮาโลเจนธรรมดา แต่ว่าตัวกรอบโคมไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวแบบโครเมียมนะครับ ไอ้พวกแบบร่องรอยอะไรพวกนี้เนี่ยคืออันไม่สามารถตบตาพี่ๆทุกท่านได้อยู่แล้วเดี๋ยวจะมีการเก็บรายละเอียดตรงนี้ให้ใหม่ หรือไม่งั้นตัดใจเลยนะครับ เบิกใหม่ไปเลยจบของแค่นี้อันให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักของอันได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวตัดหมอกเช่นเดียวกันมีแล้วเรียบร้อย ตัวกรอบตัดหมอกด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าตรงนี้อันอยากให้เห็นกันแบบสดๆนะฮะเราไม่จำเป็นต้องปิดบัง เราไม่จำเป็นต้อง ไม่บอกลูกค้า อันไม่มีเหตุผลที่ต้องไม่บอกลูกค้า เพราะนั้นตรงนี้อันจะบอกพี่ๆทุกท่านให้ทราบกันหมด ในเรื่องตัวคุณภาพ เกรดมาตรฐานรถที่เราคัดมาเองกับมือ เพราะนั้นตรงนี้พี่ๆทุกท่านต้องได้รถสวยและพร้อมใช้งานกลับบ้านไปในราคาย่อมเยา นี่คือเรื่องจริงครับ ก่อนอื่นนั้นขออนุญาตนะฮะมาแนะนำในส่วนตัวโปรภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยอันมีฟรีค่าจัดค่าโอนไว้ให้มูลค่า 10,000 กว่าบาท ตรงนี้อันฟรีให้ 2 อันจะเติมน้ำมันให้เต็มถังครับสำหรับช่วงนี้น้ำมันแพงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ขึ้นก็ขึ้นเยอะลงก็ลงแค่นิดเดียว เพราะนั้นตรงนี้เรื่องเชื้อเพลิงตัดออกไปได้เลย อันจะเติมให้เต็มถังก่อนออกจากร้าน ถือเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้แล้วก็ในส่วนของตัวระบบขับ4เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้จะเป็นแบบตัวพาร์ทไทม์นะครับคราวนี้ครับเรามาดูในส่วนของตัวขุมกำลังกันบ้าง สำหรับตัวเครื่องยนต์ Mazda เนี่ยเป็นดีเซล5สูบเรียงนะครับ อันย้ำนะว่าเป็นดีเซล5สูบเรียงนะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวเครื่องเดิมครับสภาพแบบแห้งๆเลยนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับเดี๋ยวตรงนี้อันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับคุณลูกค้าใหม่หมดทุกจุดนะฮะเป็นตัว 3,198 ซีซีจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ Direct Injection Common Rail นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยพละกำลังสูงสุดเนี่ยมันจะกระโดดข้ามไปอยู่ที่ 200 แรงม้าถือว่าเยอะมากเลยนะครับที่ 3,000 รอบต่อนาทีส่วนแรงบิดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 470 นิวตันเมตร ที่ 1,700 รอบ 50 ถึง 2,500 รอบต่อนาที ในส่วนของตัว ที่มันมีการเปิดตัวนะครับมันจะมีเป็นตัวกราฟให้เราดูเลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นการก้าวกระโดดที่เยอะมากๆสำหรับตัวเครื่องเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าแรกนะครับที่ทำมาเป็นตัวดีเซล 5 สูบ เพราะว่าปกติไม่มีใครทำกันเอาง่ายๆเลยครับ Mazda เนี่ยเท่าที่อันจำความได้นะครับ ตัวรุ่นนี้ตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยอันนี้คืออันทันแต่ตอนนั้นคืออันยังเป็นในช่วงของพวกแบบวัยรุ่นอยู่ตัวเครื่องเนี่ยมันมีการพัฒนามาจากทีมวิศวกรของ มาสด้าเองแต่ถ้าเกิดตัวต้นตำรับเนี่ยทีมวิศวกรของ Mazda เนี่ยคือไปเอาในส่วนของตัว Ford มาแล้วก็เอามาพัฒนาเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ Mazda ของตัวเองมันจะเป็น step ประมาณนี้เพราะว่าอะไรตัวรถพวกนี้มันเป็นตัวรถที่ใกล้เคียงประเภทเดียวกันในโซนพวกแบบรถกระบะ American style หรือว่าพวกแบบโซนยุโรป body ใหญ่กำลังเครื่องแน่น แรงบิดเยอะกำลังเยอะรีดได้เยอะและที่สำคัญก็คือมันเป็นตัวเกียร์ออโต้ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องตัวการใช้งานตามจุดต่างๆเนี่ยไม่ว่าคุณลูกค้าจะเดินทางในตัวเมืองนอกตัวเมืองในระยะทางที่สั้นในระยะทางที่ไกลมันก็สามารถควบคุมได้ในหลายรูปแบบนะครับแห้งๆเลยนะฮะหัวนงหัวน็อตแก้มข้างนะครับตัวเม็ดองเม็ดอาร์คฝากระโปรงอะไรพวกนี้นะฮะทุกอย่างอยู่ครบหมดสวยมากครับปี 14 ก็จริง แล้วไงอ่ะผม 3.2 ลิตรก็แล้วกันรถนอกกระแสครับแต่ว่าอันเชื่อว่านะตอนนี้ยังมีพี่ๆอีกหลายท่านให้ความสนใจตัวรถรุ่นนี้อยู่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้าเกิดจบคลิปนี้ดูคลิปนี้มาเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ค่อยว่ากันหน้าร้านกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของตัวด้านข้างครับพี่ๆทุกท่านครับ อันมีการใส่เป็นตัวคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านถ้าเกิดไม่ชอบไม่ถูกใจไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาเลือกเพิ่มเติมกันอีกรอบหนึ่งได้นะครับแล้วก็ส่วนตัวสีเนี่ยสีสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับเดี๋ยวอันเก็บงานรายละเอียดให้ใหม่ทั้งหมดรวมถึงในส่วนตัวด้านหน้าด้วยและก็อันจะขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้มันเนียนที่สุดให้มันสวยที่สุดให้มันโดดเด่นที่สุด เพราะนั้นตรงนี้ในเรื่องตัวบริการอันจะบริการด้วยใจ เพราะนั้นพี่ๆทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงครับได้รถสวยกลับบ้านแน่นอนยิ่งสำหรับบางคนที่อยู่ใน ระยะทางที่มันไกลแล้วไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้านไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ดูจากอันได้ ฟังจากอันได้ลองคิดดูตามคร่าวๆก่อนได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวรถไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวราคาหรือว่าในมุมมองต่างๆก็แล้วแต่ แต่อันขอให้เชื่อใจอันครับเพราะจะได้รถที่ดีที่สุดกลับบ้านไปใช้งานแน่นอนไม่ว่าคนนู้นคนนี้การตัดสินใจอะไรต่างๆพวกนี้ถ้าเกิดมารวมดูกันมาช่วยกันดูอันรับรองครับเป็นการตัดสินใจเลือก Mazda 3.2R คันนี้ได้ง่ายแน่นอนและมันเป็นตัวขับ4ด้วยนะครับสำหรับตัวล้อครับเป็นตัวล้อแม็กอลลอยแต่มีการทำสีใหม่นะเป็นตัวสีเทาดำนะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยจะเป็น Maxxis นะครับ Bravo AT ตัวปี 2021 นะครับซีรีส์ก็จะเป็นตัว 265 65 R17 นะฮะไม่ใช่ 18 นะครับอันนี้จะเป็นตัว 17 นะครับระบบเบรกด้านหน้าก็จะเป็นตัวดิสนะฮะช่วงล่างอะไรพวกนี้เดิมๆทั้งหมดนะครับสำหรับตัวไฟเลี้ยวครับจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับมีการตัดด้วยโครเมียมแล้วก็ตัวคิ้วกันศาสตร์มีให้เบ้ารองมือกับตัวมือเปิดที่เป็นแบบโครเมียมนะครับเดี๋ยวนี้ในเรื่องตัวเทคโนโลยีการ ดูแลรักษาตัวรถมันค่อนข้างที่จะเยอะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาทำความสะอาดตัวที่มันเป็นพวกแบบโครเมียมนะฮะหรือว่าพวกแบบอย่างงู้นอย่างนี้อะไรพวกนี้เนี่ยคือมันมีเยอะเพราะนั้นตรงนี้อันสามารถจัดการให้ได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับขอให้ดูตรงนี้ไว้ก่อนเน้นในเรื่องตัวสภาพรถเป็นหลักก่อนและเดี๋ยวที่เหลืออันจัดการให้ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวซอกในข้างประตูกันบ้างอันจะแกะตัวยางกระดูกงูให้ดูกันสดๆเลยนะฮะสีพวกนี้ดีอย่างหนึ่งมันดูได้ง่ายว่ารถเป็นยังไงเดิมไหมทรงสีตามจุดอะไรต่างๆพวกนี้เม็ดอาร์คเป็นยังไงรอยเชื่อมเป็นยังไงตะเข็บเป็นยังไง เพราะนั้นตรงนี้ครับ ในอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วยังไม่มั่นใจ พี่ๆทุกท่านครับคุณลูกค้าที่น่ารักของทุกคนครับ สามารถพาช่างหรือว่าเพื่อนผู้เชี่ยวชาญมาดูตัวรถที่ร้าน กันของจริงได้เลย ไม่ใช่สักแต่พูดอย่างเดียวนะครับอันมีตัวอย่างให้ดูนะอันมีตัวรถให้ดู ที่เหลืออยากติอยากตรงไหนเพิ่มยังไงบอกได้เลยเดี๋ยวตรงนี้อันจัดการให้นะครับอย่างที่บอกครับถ้าเกิดเราลองดูแล้วว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยอย่างเช่นตัวกรอบโครเมียมโคมไฟหน้าเนี่ย เราจะตัดตรงนั้นไปเลยเพื่อไม่ให้มัน ยืดยาวที่ตรงเกินไปก็คือเราต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวถูกต้องไหมครับอันจะตัดปัญหาตรงนั้นทิ้งทันทีไม่เป็นไรค่อยว่ากันนะครับแล้วก็ส่วนของตัวประตูตอนที่2ครับ ตรงนี้นะ สวยมากนะฮะอันจะแกะให้ดูด้วยแล้วกันนะครับเห็นพี่ๆทุกท่านชอบแกะกันนะอันก็จะแกะให้ดูไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันเดี๋ยวใส่ใหม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรดูกันไปพร้อมๆกันแบบนี้แหละครับเป็นเรื่องที่ดีอันนี้ไม่มีสคริปต์นะฮะ ไม่มีจัดชงจัดฉากอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่คืออันด้นสดเลยนะ เราไม่จำเป็นต้องมีสคริปต์นะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่ละครนะมันไม่ใช่ภาพยนตร์นี่คือเรื่องจริงครับ อันเอาตัวรถราคา 400,000 กว่าเนี่ยมาแนะนำอันไม่จำเป็นต้องมา make up อะไรทั้งสิ้นไม่จำเป็นครับพี่ๆทุกท่านครับ อันอยากให้ตัวรถที่ดีที่สุดกับพี่ๆทุกท่านได้กลับไปใช้งานครับแล้วก็จะมีตัวล็อกตรงนี้ไว้อยู่แล้วนะฮะตัวรุ่นนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับไว้พอเวลา เด็กๆ เปิดประตูเซ็นทรัลล็อกมันไม่ได้ล็อกอะไรพวกนี้เนี่ยเราอาจจะลืมล็อกอะไรพวกนี้อันนี้เราก็มีการกั้นไว้อยู่แล้วนะฮะมีมาตั้งแต่ตัว standard โรงงานนะครับแล้วส่วนตัวล้อหลังเช่นเดียวกันและก็ยาง Maxxis เหมือนกันนะครับยางใหม่นะฮะทั้ง4วงเลยเบิกให้นะครับคราวนี้ครับเรามาดูด้านท้ายกันบ้าง สำหรับจุดอีกอย่างเนี่ยตัวเอกลักษณ์ของ Mazda ก็คือตัวฝาท้ายนะครับอย่างที่เราทราบกันดีโฉมก่อนหน้านี้เนี่ย Mazda มีตัวรถผลิตออกมาหลายรุ่นเยอะมากนะครับแต่ก่อนเนี่ยอาจจะคุ้นชินกับคำแบบนี้ครับ Rotary Pickup Rotary Pickup อาจจะได้ยินบ่อยมากในช่วงแต่ก่อนนะในช่วงตอนที่กำลังเป็นเด็กๆอยู่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะมีพวก Mazda มาแล้วหรือไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดพี่ๆที่ดูรถซิ่งล่าสุดน่าได้เห็นกันดีอาจจะเป็น BT 50ที่ชื่อ น้องมะลิสีฟ้าที่เล่นกับซีวิต นะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอ้โห มันทำให้ Mazda ดูแบบดูดีขึ้นแต่ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยตัว Mazda เนี่ยนะฮะมันก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ถูกต้องใช่ไหมครับถ้าเกิดใครได้ติดตามข่าวสารหรือว่ารู้กันดีหรือว่าอัปเดตในส่วนของตัวรถป้ายแดงบ่อยๆเนี่ย รุ่นนี้ถ้าเกิดตัวเครื่องของนี้ไม่มีแล้วนะปัจจุบันตอนนี้เพราะว่าอะไรล่ะมันเอาตัวเครื่องของ Isuzu กับในเรื่องของตัวออปชั่นของ Isuzu มาใส่กับตัว Mazda ที่เป็น BT 50 ใหม่หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อย เพราะนั้นตัวพละกำลังตัวเครื่องดุๆกับเสียงลั่นๆแบบนี้ไม่มีแล้วครับ มันถึงเป็นตัวรถอีกรุ่นที่หายากขับ2ไม่ว่าครับเครื่อง 2.2 ไม่ว่าครับแต่ถ้าเกิด 3.2 ขับเคลื่อน4ล้อตรงนี้อันรับประกันได้เลยว่าสภาพณตอนนี้ไม่หากันได้ง่ายอยู่แล้วแน่นอน ฝาท้ายเดิมนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตัวกันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะครับกล้องมองหลังตรงนี้เราติดมาตั้งมาให้ใหม่เดี๋ยวค่อยไปดูภายในกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัวมือเปิดฝาท้ายโครเมียมนะฮะตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับในเรื่องตัวการบรรทุกนะฮะโดยสารนะครับวางสิ่งของเยอะแยะมากมายสามารถโดยสารได้นะครับแล้วก็บางทีถ้าเกิดเราบรรทุกเยอะอะไรพวกนี้เนี่ยตัวรถกระบะใหญ่แบบนี้มันก็เอาอยู่อยู่แล้วนะฮะนี่จะเรียกว่า big size เลยก็ว่าได้นะครับในขุมกำลังกับตัวเครื่องที่เป็น DI Thunder Pro เอาอยู่ทุกสถานการณ์อันนี้อันกล้าบอกได้เลยเพราะฉะนั้นนี้ลองมาขับลองมาพิสูจน์ดูก่อนได้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันหน่อยครับในส่วนของตัวภายในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวสีดำล้วนๆนะครับสำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยการเปิดตัวมาแรกๆเนี่ยตอนปี 2012 เนี่ยนะครับมันจะมีตัวรุ่นย่อยออกมาเป็นตัว 7 รุ่นย่อยด้วยกัน แต่สำหรับตัวรุ่นนี้มีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับคราวนี้ครับตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเราเห็นเนี่ยคือใหญ่มาก มโหฬารเลยฮะ เป็นตัวบิ๊กๆเลยครับเพราะว่าตรงนี้ถือว่าทามิออกมาอ่านว่ามันโอเคนะครับเพราะว่าอะไรตัว body รถด้านนอกเนี่ยคือมันใหญ่ภายในมันก็ต้องใหญ่ตามไปด้วยถ้าเกิดภายใน เล็กด้านนอกใหญ่มันก็ไม่ค่อยสมบุกสมบันกันเท่าไหร่หรือว่าอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดตัวรถด้านนอกใหญ่แต่ภายในแคบตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในเรื่องตัว จอ MID ครับมีอยู่ด้านบนตรงนี้นะ ก็จะเป็นตัวแสดงในเรื่องตัวนาฬิกานะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังนะฮะจะเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเป็นตัวจอ MID นะครับแสดงในเรื่องตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ถัดลงมานี่แปลกนะฮะเอา central lock มาไว้ตรงนี้ งงเลยนะครับตอนแรกอันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเขา central lock เนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็ตัวด้านล่าง central lock เนี่ยก็จะเป็นตัวไฟผ่ามานะครับคราวนี้ครับตัวจอเขามีการเปลี่ยนใหม่มาใส่ตัวจอ Android แต่เป็นว่าจอ Android ตัวรุ่นเก่ายังไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่นะครับนี่คือในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะฮะตอนนี้เนี่ยคือแสงแดดมันส่องแยงตานะครับไม่แน่ใจว่าพี่ๆจะเห็นกันชัดหรือเปล่านะแต่เนี่ยถ้าเกิดเรามองดูแล้วเนี่ยมันเข้าใจได้มองแล้วรู้เรื่องมองแล้วมองเห็นมองแล้วเข้าใจแล้วก็ในเรื่องของตัวการเชื่อมต่อบลูทูธอะไรพวกนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างตัวจอเดิมเนี่ยคือมันก็ใช้ได้อยู่แล้วตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดมือถือใกล้เคียงกับตัวรุ่นนี้ที่มันออกมาก็จะเป็นตัวพวกแบบ BlackBerry นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับแล้วก็ส่วนสำหรับตัวแอร์ครับก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะอันนี้น่าเสียดายนะครับถ้าเกิดให้มันเป็นแบบปรับออโต้เนี่ยอันว่าน่าจะดีมากๆแต่ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้มีผลกระทบต่อตัวเครื่องหรือว่าการใช้งานตามจุดต่างๆ แล้วก็สำหรับตัว ฟังก์ชัน 2 ปุ่มนะฮะเป็นตัวช่วยลงทางลาดชันนะครับคือตัวปุ่มนี้นะแล้วก็นี้ก็จะเป็นตัว traction control นะครับควบคุมการทรงตัวของตัวรถนะฮะคราวนี้ครับสำหรับตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะครับในเรื่องตัวอัตราทดเนี่ย 3.2 ลิตรเนี่ยถ้าเกิดในช่วงเริ่มต้นเนี่ยอาจจะ รอบประมาณสักนิดนึงนะครับเพราะว่าในเรื่องตัวอัตราทดเนี่ยคือมันไม่เท่ากันนะครับแต่เขามีตัวโหมด change up change down มาให้อันนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่าพอเวลาที่เราลงเขาหรือว่าไปเที่ยวพวกแบบทางลาดชันอะไรพวกนี้เนี่ยหรือว่าขับขี่เราอยากจะลองเปลี่ยนมาเป็นพวกแบบ change เล่นแบบ manual พวกแบบมอเตอร์เวย์สายยาวทางด่วนอะไรพวกนี้อันว่าน่าลองนะ น่าลองนะรถเครื่อง 3.2 ลิตรแบบนี้เนี่ยเราจะดึงศักยภาพของตัวเครื่องที่มีพละกำลังเยอะขนาดนี้ออกมาได้ยังไงอันนี้อันว่าแม่งน่าสนใจนะ เพราะว่าถ้าเกิดบางทีเนี่ยเครื่อง 3.2 ลิตรเราไปขี่ประมาณ 40-60 ถ้าเกิดรถติดอันนั้นเนี่ยโอเคครับแต่ตัวรถที่มันทำมาแบบนี้อยู่แล้วอันว่านะเราต้องรีดกำลังให้มันมีการเดินหรือว่าขยับหรือว่าก้าวกันสักนิดนึงเพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้ถดถอยลงไป และเราก็สามารถเข้าใจในเรื่องตัวรถได้ด้วยว่ามันสามารถรีดได้เท่าไหร่ตัวในเรื่องของตัวอัตราทดเป็นยังไงอะไรพวกนี้มันสามารถดูได้เลยนะครับความลงความเร็วอะไรประมาณนี้ประมาณ120อยู่ที่รอบเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ทุกอย่างสามารถดูได้หมดอันนี้น่าลองนะครับแต่ว่าอันยังไม่เคยลองนะเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดแบบนั้นคือมันเร็วเกินไปอันก็ ไม่กล้านะครับเอาตรงนี้มันคือเป็นการเสียมารยาทด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่รถเราต้องให้คุณลูกค้าเป็นเจ้าของแล้วมาสัมผัสด้วยตัวคุณลูกค้าเองอันว่าแบบนี้มันจะแฟร์มากกว่านะครับแล้วก็ส่วนสำหรับตัวปุ่มขับ2ขับ4ครับใช้งานได้ตามปกตินะฮะ 4 low 4 high นะครับตัวระบบขับ4เป็นแบบ part time นะครับถ้าเกิดในส่วนของตัว part time เนี่ย อันจะพูดในแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะฮะถ้าเกิดในส่วนของตัว part time เนี่ยออกมาให้วิ่งในสภาพเส้นถนนทุรกันดาร เพื่อสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับมันก็จะมีแบ่งออกมานะฮะเป็นตัว part time real time full time all right time อะไรพวกนี้ก็ในเรื่องตัวการใช้งานก็จะแตกต่างกันไปแบบไหนที่มันเหมาะสมกับตัวรถพวกนี้ก็ต้องเป็น part time อยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องตัวพละกำลังแล้วก็ตัวรถที่มันใหญ่ต้องพาเราไปได้ในทุกสถานที่นะครับแล้วก็สับตัวพวงมาลัยนี่จะเป็นแบบ3ก้านนะฮะมีตัวปุ่มกดรับกดวางระบบคำสั่งเสียงอันนี้เนี่ยคือมัน sync กับตัวจอ Android อันนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นตัว Cruise Control นะฮะเครื่อง 3,000 ไม่มี Cruise Control มาให้อันนี้ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้มีมาให้นะครับแล้วก็กุญแจนี่ก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว Central Lock มองข้างและพับกระจกมองข้างนี้ก็ได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสำหรับ เบาะครับเป็นเบาะหนังสีดำแต่ตรงนี้มีรูระบายความร้อนมาให้นะครับ ทำความสะอาดได้ง่ายนะอันว่าดูแลรักษาก็ได้ง่ายเช่นเดียวกันแต่ power outlet เขาได้ย้ายมาอยู่เป็นตัวอยู่ตรงนี้ นะฮะ power outlet นะครับแล้วก็ที่พักแขนตรงกลางเก๊เก็บของมีแบบ2ชั้น นะครับใส่ของอะไรพวกนี้ได้เยอะนะครับสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับพี่ๆครับสำหรับในส่วนตัวเลขไมล์ครับเลขไมล์จะอยู่ที่ 147,313 กิโลอีกอย่างก็คือในเรื่องตัวพื้นที่ภายในห้องโดยสารครับตรงนี้คือมันกว้างมากนะแล้วก็อีกอย่างตัวรุ่นนี้เนี่ยที่เราเห็นกันนะฮะอยู่ใกล้ๆตัวช่องเก็บแว่นตานี้คือตัวไมล์ของตัวรถนะครับ ไฟอ่านแผนที่ช่องเก็บแว่นตานะครับแล้วก็ตัวกระจกที่บังแดดอันนี้ยังไม่มีที่แต่งหน้ามาให้ อันนี้ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันนะฮะแต่ถือว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วในส่วนตัวออปชั่นตัวรถประมาณนั้นเพราะว่ามันก็ทำในส่วนตัวคู่แข่งการตลาดเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ Mazda จะเน้นไปในเรื่องตัวเครื่องเพราะมันโดดเด่นจริงๆนะครับตั้งแต่ตัวปิกอัพที่เป็นแบบโรตารี่อะไรพวกนี้มาอยู่แล้วอันนี้ชอบมากเพราะว่าเสียงแม่งเร้าจัดเลยนี่แบบกระหึ่มกระหึ่มเลยนะฮะถ้าเกิดมีท่อหรือว่าทำเป็นพวกแบบเทอร์โบสักนิดนึงเนี่ยโอ้โหน่าจะจี๊ดจ๊าดแน่นอนน่าใช้ครับเดี๋ยวเราไปสุกกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสัมพันธ์นี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ เรียบร้อยกันแล้วนะครับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับตัวรถกระบะนอกกระแสนะฮะแต่ว่าที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของเรามีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกเป็นเจ้าของกัน นะครับคราวนี้ครับเรามาสรุปโดยแบบภาพรวมกันดีกว่าเป็นตัวรถกระบะอีกรุ่นหนึ่ง สำหรับตัวเครื่องที่มีในประเทศเป็นตัวเครื่องแรกนั่นคือดีเซล5สูบเรียงและก็ในส่วนต่างๆที่อ่านได้มีการแนะนำแล้วก็พูดคุยกับพี่ๆทุกท่านไปในช่วงที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ คราวนี้ครับอันขออนุญาตสรุปกันในเรื่องตัวราคาและก็บอกกล่าวให้พี่ๆทุกท่านได้รับทราบกันสำหรับตัว Mazda 3.2R ปี 2014 คันนี้นะครับ ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 499,000 บาท อันย้ำนะครับ 499,000 บาทเพราะนั้นถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้สำหรับพี่ๆทุกท่านที่ไม่มีเครดิตอาจจะฟรีดาวน์ได้เพราะนั้นตรงนี้อย่าเพิ่งมาซีเรียสกันในเรื่องตัวมีเครดิตกับไม่มีเครดิตครับอันต้องขอ2อย่างก่อนนั่นคือต้องมีอาชีพกับรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ที่เหลือส่งรถอะไรพวกนี้499นี่คือเป็นตัวราคารถที่มันสามารถต่อรองไว้ได้ราคามีไว้เพื่ออะไรครับราคามีไว้เพื่อต่อรองเพราะนั้นนี้มาหน้าร้านทุกอย่างจบแน่นอน ยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับตัว BT 50 Pro คันนี้น่าสนใจจริงๆนะครับแล้วก็ราคาจับต้องได้ง่ายสำหรับตัวคลิปนี้ครับอันต้องขอตัวลาไปก่อนและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมหนึ่งนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้โปรโมชั่นฟรีค่าจัดค่าโอนแล้วก็น้ำมันเต็มถังใครมาก่อนได้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ